ดิฉันนี่ว่า ดิฉันนี่ว่า
โอ้ย
อุ้ยธรรมัสโอ้โห คำที่สามมาเลยฮะ
น้ำมันไม่กลัวกบน้ำมันจุ๊บกบยัง จุ๊บกบก่อนจุ๊บกบก่อน
ลง
จุ๊บกบ
วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจจะมีภาพ เสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน อาจมีการลอกเลียนแบบพฤติกรรมได้ น้องๆที่เพิ่งเกิดไปจนถึงเด็กๆที่ใหญ่แล้ว ควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ และดูให้สนุกนะจ๊ะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ ขอบพระคุณมากค่ะ
ลุก ไปจับกบกัน let's go
ไม่เอาบอกว่านอน
นอนอะไร
นอนไปก่อน นอนกอดกัน
นอนกอดกันร้อยวันพันปีไม่เคยพูดว่านอนกอดกันกูจะร้องไห้ บอกนอนกอดกัน ไม่ใช่เพราะรักเพราะง่วง ทั้งพ่อทั้งลูกเลย
นี่ก็คือ
ทายาอยู่ พี่ทายาอยู่
เจอแบตปะ
นี่คือเจตับนะครับ
แบ่งมาถ่ายที่ก้อนหนึ่ง
อามัดฮัลโหล
ฮัลโหล
My what's your name?
My name is Nama.
Hey, where are you going?
Go to the
เนื้อนามาส โอ้ดื้อ
จะไปไหน
เราจะไปปล่อยปูเป็นที่แรกนะครับ ปล่อยปูเสร็จแล้วก็จะไปอะไรนะเขาเรียกว่า ฟาร์มปลาจิ๊บนะฮะ ไปจับกบแล้วก็ไปเล่นฐานของเด็กนะครับ
แล้วขอถามถามหนึ่งจริงๆจะบอกว่าจะออกจากบ้านกี่โมงนะ
ตอนแรกจะบอกว่าจะออกจากบ้านเจ็ดโมงครึ่ง
ตอนนี้
ตอนนี้
เก้าโมง
เก้าโมงสิบนาที
คือ จะไปนี่เว้ย ปล่อยปู ไปสวนกิจกรรมนมัสหกชั่วโมงประมาณนี้มั้งแล้วก็ไปไหว้แม่ธรณีต่อ
ใช่
แล้วก็ไปตลาดอีกสี่ที่
ภารกิจของเราวันนี้จะกลับถึงบ้าน
โอ้ยนมัส
ไม่เกินเที่ยงคืน
แล้ว
โคตรมาเองแล้วบอกเฮล
และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะถึงบ้านกี่โมงครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นช็อตๆนะ นี่ครับคือกำนันลบนครปฐมนะฮะ
ครับ
ในสไตล์การแต่งตัวนะฮะเขาเป็นพ่อลูกกันนะมัน
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ดู
เอ๊ะเห็นไหม match ไหม
แมทแมท
กูเป็นใครอะ
match มาก
นี่แล้วนี่ใครครับ มึงมึงคือใคร
อะไร
คินซิ่งค่ะ
คิดจริง
เชคินซิ่ง เจอกันปูค่ะ
อันนี้คืออะไรครับน้ำมันน้ำมันกำลังชื่นชมตัวเองใช่ไหม ฮะ
ดูตัวเองแล้วขำ
เป็นอินฟูฟลเรนโซเหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
เอาแบนโต้
เป็นอินฟูฟลเรนโซ เราก็ออกเดินทางนะตอนนี้เวลาเก้าโมงเช้า นัดเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ออกเก้าโมงเช้าครับพี่ดอน
ใช่
พี่ดอนว่าไง
นอนรอแล้ว
โอเค อันนี้เรามีพระอาทิตย์สองดวงนะครับ <laughs> ดวงที่หนึ่งอยู่ข้างบนครับส่วนดวงที่สองอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ เอาไปไปนะมาทำแบบนี้ ปิดกล้องสามสองหนึ่ง ติดเธอไม่ไหว ติดเธอ ในนี้มา
ดิฉันนี่ว่า ดิฉันนี่ว่าแก้วกาบาดแดง
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ลงไป
สมุทรสาคร เราอยู่แถวมหาชัยนะเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้อะไรเหรอ
ไม่รู้หลับตลอดทาง
อ๋อไม่ใช่มาถึงแล้วครับ
แล้ว ปลาเลโกไปดูกัน ตอนนี้ถึงจุดปล่อยปูแล้ว ทำบุญซะบ้าง บาปเยอะแล้วกลัว
นี่ครับปูทะเล
เมื่อวาน
ปูม้าปูก้ามกราม มาที่โทรเมื่อกี้พี่ ที่โทรมา เก่าครับ
ปูไข่ห้าโล
อันนี้สามอันนี้สองเป็นห้าแล้วอันนั้นปูปูเนื้อ
ปูเนื้อสองโล
เดี๋ยว
นะมาจับไม่ได้นะเดี๋ยวปูหนีบ
นั่งทำความเกะกะ
จะมาทำได้ไหม
ปล่อยเลยลูก
จะมาทำได้
น้องสไลเดอร์แบบปูเปล่า ไม่ทันอะไรแป๊บเดียวเองนะคิวเหรอครับ
คิวครับ
คุณพ่อคุณชื่ออะไรครับ
พ่อเก๋า
ปู
อ่าคุณแม่คุณชื่ออะไรครับ
กล่องเก่าไปไหนแล้วอ่ะ
เจ๊ตับ
อ่า
อันนี้หอยลายกรอบค่ะนี้
ขอกุ้งหน่อย
ขอกุ้งหน่อย
หอยหลอด
รอครับรอกุ้งยังไม่สุกครับ
อันนี้อร่อยหนูกินไปแล้วหนูเพิ่งซื้อไป
คุณหิวอะไรกันเนี่ย
อร่อยมาก
หิวดิ
ขอให้ป้าจงเจร
เตือนใจิอุ้ย
ญ บ๊ายบายเจอกันอีกทีตรงป้าจี๊บฟาร์มนะครับเดี๋ยว ภารกิจต่อไปจะพานามัสไป
ไปกินข้าว
ไม่คือมึงแดกข้าวก่อนกูหิวข้าวค่ะ
มึงกินข้าวก่อน กูหิวข้าวไม่ไหวแล้วกูหิวข้าว
พุ่งตรงไปป้าจี๊บฟาร์มเลยมีกับข้าวกินครับ
ไม่ใช่ขอข้าวก่อน
โอ้
ส้มตำอยาก
ทางข้างหลัง
กะเพรารวมมีไข่เยี่ยวม้าเผ็ดๆค่ะ
โอ
แล้วก็เส้นเล็กต้มยำก็ได้ค่ะ
้ กินจุนะเจ๊
ไม่ใช่สั่งเผื่อไปเลยป้าเปิ้ลพาไปขี้
เจ๊กินจุนะ
อุ้ยอัดเหรอ ไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของเขา
เราไป
ถ่ายได้ไหมคะ ลง YouTube ลงได้ไหมนามาพร้อมยัง
นอนเราไปทำไร
นามาถึงแล้วที่ไหนอ่านภาษาอังกฤษก่อนเร็ว
พูดก่อนไปทำไร
speak
สเปก
speak ก่อนเร็วเนิ่นอ่านว่าอะไร
นี่
ขอใบกำกับภาษีด้วยนะ
อะไรนะ
พัดจิฟาง
อะไรนะ
พัดจิฟาง
ของผู้ใหญ่ก่อนนะคะ โอเค
นี่ของละมัด
นะคร
ขอบครับก่อันขอบครับก่อน
บ นี
ขอบคุณครับ
่
เจอกันครับ
เจอกันครับ
ไปจับกบ
แล้วมองกล้องก่อน
นี่
ก็
เออ มองกล้องดู เห็นเปล่าน้ำมัดอยู่กับใคร
อยู่กับอยู่กับพี่เขา
เออ พี่เขากับแม่รักใคร
เราน้ำมัน
เอาดีๆ พี่เขากับแม่รักใครมากกว่า
น้ำมันเอง
อ๋อ
ไปเบี่ยงซะแล้ว
ใบเบี่ยงเว้ย
สีสีขาวก่อนลูกชูสีขาวก่อน ไข่อะไรคะ ไข่เป็ด ไหนใครว่าไข่เป็ดยกมือ ประมือให้ตัวเองหน่อยโอ้โหเก่งที่สุดเลย
แตกแน่เลย
นามาเราจะเอาไข่ไป
เดี๋ยวแตก
ไม่เป็นไรปล่อย
ทำอะไร
เดี๋ยวแตก
ปล่อยปล่อยเลย
ดูแล้วแล้ว
น้ำมัด
นามาบอก
ให้
ถือดีๆ
ดีว่าไข่เค็ม
ถือดี
ไปเราไปฐาน
ดีได้ลูกชายเพิ่ม
ฐานที่สองของน้ำมัดนะครับ อุ้ยเดี๋ยวเราไปเก็บผักกัน
มันคือผักเหรอพี่ดอนบุ้ง
ๆใช่มันผักบุ้งไง
ดีๆอ้าว
นามัด
เอา
น้ำมัดน้ำมัด
เก็บนั่ง
เก็บดีๆ
นั่ง
ย่อ
นั่งนั่ง
นั่งนั่ง
เก็บดีๆ
ย่อๆ
ย่อดีๆ
เอาไป
นั่งย่อดี
ครับเร็ว
พี่ดอนเอาไปนามัดที่ดีๆหน่อยดิ
ๆนั่งยองๆนั่งนั่ง
นามัดอันนี้คือ what it is
อ่ะให้น้อง
มันคือผัก
ผักอะไร
ผักอะไร
ผักดี
ให้น้อง
ผักบุ้ง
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 คำที่สาม
มาลุยฮะ
มาลุยฮะ
โอเค นี่เดี๋ยวเราจะไป
กะเพรา
น่าจะทำไข่เค็มนะเก็บไข่มา
น่าจะเป็นไข่เค็มผักบุ้ง
อ๋อไข่เจียว
ไข่เจียว
ไข่เจียวผักบุ้งหรือเปล่า
ก่อน มา เอ้ย
อุ้ยนมัดโอ้โหนมัดค่อยๆสโลว์
พี่เนยด้านหน้า
นมัดต่อ
นา
ยังว่าง
คิว
มาต่อคิว
แค่ที่สองฝั่งซ้ายยังว่างเยอะเลย ยังไม่มีน้องนั่งเลยนะคะ
เออ
ผู้ปกครองท่านใดที่ไม่ได้ประกบน้องคะเดี๋ยวพี่ปิมให้
โอเคขออ๋อ
ทำเองด้วย
อยู่ด้านนอกไม้ไผ่นะคะ
ขอทำเองด้วย
เดี๋ยวเชิญได้เลยนะคะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับด้วยนะมาขอบคุณครับเร็ว
เพราะว่าเดี๋ยวสักครู่นึงกิจกรรมจะเริ่มแล้วนะ
ครับ
ผู้ปกครองนะคะรอถ่ายภาพ
ไปล้างมือครับ
กูเบื่อเด็กใจร้อนว่ะ
ด้านนอกฐานกิจกรรม
พักเบรกมีอาหารว่างให้กินปลาทูทอดนะฮะ
ปลาทูทอด
ไม่ใช่ คนเยอะมาก เรามาพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเคนะ
โอเค
Are you ready?
I am ready.
โอเค รอรอเรียกรอเรียกยิ้มให้กล้องก่อน อย่าดื้อเข้าใจไหม
เข้าใจ
ไม่งั้นจะเอากบมาฟาดปากเลยนะ
โอเค
ไปเลย
ดูได้เลยนะ
ลุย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 วิ่งวิ่ง
หรือเปล่านะคะใคร
วิ่งวิ่งวิ่งนำมาไปทางนี้
น้ำมันเทพโคตร
แล้ว
ยิ้มก่อนหนึ่งสองน้ำมันยิ้ม
น้ำมันไม่กลัวกบน้ำมันจุ๊บกบยัง
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
จุ๊บกบก่อนจุ๊บกบก่อน จุ๊บกบเร็วกบน่ารักกบน่ารักเร็ว
เร็วแข่งกับพวกเราเร็ว ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
เอากบใส่กระเป๋าเร็ว
อย่าไปเล่นอันนู้นนะ ล้างตัวก่อนลูก
ฮะ
อีกสิบทีหรือเปล่า โอเค อาไปให้ทีเดียวนะไปกับพ่อเก่าไปไปล้างตัวเนี่ยเหมือนล้างตัวไป
หมดละ
เราอะได้
หมดเป็นหนึ่งวันแล้วครับวันนี้ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านไหมหรือจะไปต่อ
กลับบ้านหรือไปต่อนะมัน
ไปต่อ
กลับบ้าน
เอาไปต่อ
กลับบ้านเลยกลับบ้าน นี่ก็
เราจะไปต่อ
จะหกโมง
นมาร์ทไปต่อไหม
เดี๋ยวเราจะไปเดินอะไรเดินเซ็นทรัล
ไปเที่ยวไหม ไปไหว้แม่ธรณีกันโอเค
เดี๋ยวจะไปเซ็นทรัล
แล้วก็ไปตลาดต่อโอเค
ใช่
โอเคอย่างเดียว
Let's go.
ตอนนี้อยู่ตลาดนกฮูกเดี๋ยวเราจะไปหาของกินกันค่ะนมา let's go สิ เอาหมดแรง หมดแรงแล้ว ไปค่ะ อะไรเท่าไหร่อะคะ
อะไรพี่
ดูดิใส่ไม่ได้อะ
ตั้งสองแผงในเวลาเดียวกันใช่ไหมพี่
ดูดินี่น่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ขอถ่ายรูปได้ไหม
ใช่พี่ขอถ่ายวิดีโอด้วยได้ไหมฮะ
เอ้ยอย่าไปแกล้งน้อง กล้องไหนคะ บอกว่าเขาอยากได้
ซื้อดิ
เก่าก็จ่ายสิ
เอาเอาเลยครับพี่อันนี้เลย
เอาเลย
เออเนาะ
เอาเลย
เฮ้ยกระรอกจิ๋ว
ชา ตาชา
นมัดนมัดง่วงไหมครับ
ไม่ง่วง
ง่วงไหมครับ ง่วงไหมครับ
ง่วงครับ
ง่วงก็นอนไป
ไม่ง่วง
ง่วงไหมง่วงก็นอนไป โอ้ยเต็มแล้วว้ายต้องซื้อใหม่ละมั้ง
นี่คือก๋วยจับยวน นี่ก๋วยจับน้ำข้นอุ้ยก๋วยจับน้ำข้นแม่ไม่กินเหรอไป
มาซื้อเลยเส้น
อร่อยปะ อุ้ยแต่ดูน่ากินมาก เป็นไงดูแซ่บวะ แซ่บปะ แต่เนี้ยดูน่ากินมากอะ และนี่เราสั่งมาเพิ่ม
ต้มหมูตาเนี่ย
ปึ๊บ
โอเค
ต้มเลือดหมูของจริงมีแต่เลือดกับหมู
จริงอาเจเจ๊ตับ
นี่ก๋วยจับยวน
มันร้อนนะ
อืมอร่อยมาก
อร่อยไหมลูกตา
ชอบไหม
ก็
ห้ามเลยนะของรักของชอบเครื่องสำอางชุดเครื่องสำอางบูชา
เที่ยงคืน
นี่ดูเวลา
เที่ยงคืนเป๊ะ
เที่ยงคืนเป๊ะ
คืนเป๊ะนะ
วันใหม่
และ วันใหม่
อ๋อให้ใส่ชุดนี้กันทุกคนเลยเหรอ
อ้าว
ถึงบ้านแล้วเที่ยงคืนเป๊ะ อุ้ยหน้ายังเป๊ะอยู่เลย
ปากแดงๆไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกไม่ต้องเอาเลย
ถึงแล้วเที่ยงคืนกูจะนอนแล้วกูไม่อัดต่อแค่นั้นแหละไม่มีอะไรพูดบาย
<laughs> กี่โมงครับ
เที่ยงคืนสามสิบสี่เขาปิดคลิปไปแล้ว
ปิดแล้ว
เขาปิดแบบไหนก็ลองไปดูสิ แต่เชื่อใจเขาปิดแล้วดีแน่นอนจะนอนแล้วกูไม่อัดต่อแค่นั้นแหละไม่มีอะไรพูดบาย บายเดี๋ยวคนรู้ว่าเขาไปอาบน้ำนอนคงง่วง
เขาโบกอ่ะ แม่รู้เลยฮะ ไป
เจ๊ตับฉ่ำโบ๊ะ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 เผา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 มาแล้วมาเร็วมาเร็วเจ้าเก่าเจ้าเดิมนาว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 วันนี้กูมา present มาแบบแหวกแหวกยาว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 